สวัสดีครับท่านผู้รับชมทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถยนต์โตโยต้ามาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านะครับ หลังจากที่ดับเครื่องยนต์แล้ว กระจกหน้าต่างไฟฟ้าทำงานได้อย่างไร ไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับ ตอนนี้สมมุติว่านะครับ เราขับขี่มานะครับ และเราทำการดับเครื่องยนต์นะครับ สังเกตได้ที่มาตรวัดนะครับ ดับลงปุ๊บ เรามาดูกันซิว่านะครับ กระจกหน้าต่างทำงานได้หรือไม่ในขณะนี้กระจกหน้าต่างทำงานได้นะครับ นี่นะครับ ประตูทุกบานนะครับ กดเพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งรถรุ่นนี้เป็น Fortuner นะครับ มีกระจกหน้าต่างไฟฟ้าแบบออโต้ทุกบาน ดังนั้นจึงสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรถรุ่นอื่นนะครับ จะทำได้แค่ประตูผู้ขับเท่านั้น เพราะว่ามีแค่ข้างเดียวนะครับ ซึ่งเราจะเอาขึ้นต่อให้เห็นอีกนะครับ นี่นะครับ ทุกบานนะครับ ทุกบานนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ถามว่ามีเงื่อนไขอะไรหรือไม่ มีครับผม นั่นจะต้องนะครับ ไม่เกิน 40 วินาที หลังจากดับเครื่องยนต์ ระบบดังกล่าวจะทำงานให้ทั้งกระจกขึ้นและกระจกลงโดยอัตโนมัติ และนี่นะครับคือระบบพิเศษที่อยู่ในรถยนต์โตโยต้านะครับผม หลังจากที่เราไปทดสอบกันแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าระบบดังกล่าวสามารถทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับ ท้ายนี้กับผมและบริษัทพิธานพาณิชย์จำกัด ขอให้ท่านผู้รับชมทุกท่านร่ำรวยแข็งแรงตลอดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ